ตอนนี้ผมอยู่กับผู้แทนสื่อมวลชนนะครับ คุณเกศศิรินทร์อภิรัตนวงศ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่มาร่วมออกรางวัลในครั้งนี้ครับ
อ๋อก็ในฐานะของผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ การได้มาเห็นขั้นตอนวิธีการ และที่สำคัญที่สุดคือการได้เห็นอุปกรณ์ในการออกสลากในครั้งนี้ถือว่ามีความโปร่งใส แล้วก็สมกับเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยนอกจากเป็นผู้แทนของสื่อมวลชนในการตรวจสอบแล้วเรายังมีหน้าที่ในการเผยแพร่ด้วย ซึ่งในครั้งนี้เราได้เห็นวิธีการขั้นตอนของการเผยแพร่ต่างๆนะคะ ก็ถือว่ามีความโปร่งใสทั้งขั้นตอนแล้วก็เรื่องของการออกสู่สายตาประชาชนด้วยค่ะ
ครับผมในฐานะที่ท่านเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยนะฮะท่านจะได้เห็นทุกขั้นตอนการออกรางวัล แล้วก็เรื่องของการอุปกรณ์ต่างๆด้วย อยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของความโปร่งใสตรงนี้ท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อถึงแม้ว่าใครๆจะบอกว่าการออกสลากเนี่ยมันดูแมนนวลจังเลยไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่จริงๆแล้ววิธีการนี้นอกจากมันคลาสสิกแล้วอ่ะมันยังเห็นถึงความโปร่งใสเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะมันไม่มีการเอ่อควบคุมได้เลยนะคะแล้วก็เอ่อเราสามารถที่จะเห็นขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่กระบวนการเอ่อการจับลูกบอลไปจนถึงวิธีการที่จะออกแต่ละรางวัลด้วยนะคะเอ่อทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญทุกรางวัลเท่าเทียมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่ห้าค่ะ
ครับผมท่านครับขออีกหนึ่งคำถามนะครับอยากให้ท่านเนี่ยฝากอะไรถึงพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลยแล้วก็พี่น้องในจังหวัดพังงาด้วยถึงการออกรางวัลในวันนี้ครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะที่ได้เลือกจังหวัดพังงาในการออกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งมีนานี้แล้วมันทำให้ทุกๆคนได้รู้จักจังหวัดพังงามากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่จะทำให้คนเดินทางมาจังหวัดพังงาแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการออกสลากเนี่ยเราได้เห็นด้วยตาของเราเองแล้วก็พี่น้องชาวพังงาเนี่ยก็ได้เห็นด้วยซึ่งมีความโปร่งใสนะคะแล้วก็อย่าให้อยากให้ทุกๆท่านนะคะใช้วิจารณญาณนะคะในการที่จะรับข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะในช่วงใกล้ที่จะออกรางวัลเนี่ยค่ะจะมีข่าวลือเยอะมากเพราะนั้นก็ให้ติดตามข่าวสารจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมถึงหน่วยงานที่เชื่อถือได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณมากครับท่านครับ